จัดไปครับสเปค PC ราคา 27,000 บาทนะครับ รายละเอียดของสเปคนี้ก็จะมีบอร์ดนะครับ ASRock AB 350 Gaming K4 CPU Ryzen 5 1600X การ์ดจอ INNO3D GeForce GTX 1050 Ti นะครับ RAM นะครับเป็น HyperX นะครับ ส่วนของ RAM ก็จะเป็นของ Kingston นะครับ HyperX Savage DDR4 8 GB นะครับ Dual Channel ก็คือจะเป็น4 GB 2 ตัวนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันว่าสเปคนี้จะสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันเลย ก็ที่ลืมไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดสเปคนะครับ ลงใน description ของ YouTube แล้วกันก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแล้วก็เอาไปเลือกนะครับเคสตามใจชอบได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยกับเกม GTA นะครับ Setting ก็จะเป็นในส่วนของระดับ normal นะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับ โอเค ในส่วนของ Video Memory ตอนนี้กินไป 1,387 เมกะบิตนะครับ ไป ยังเหลืออีกสบายๆครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120 นะครับล่วงมา 108 บ้างนะครับ 99 นะครับ ก็ยังอยู่ในประมาณหลักร้อยนะครับผม ไปขับรถชมเมืองกัน 80 บ้างนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ frame rate ระดับ 80 90 นะครับ ถ้า frame rate พุ่งเป็น 500อย่างเงี้ยคือมันจะเกินกว่าสายตามนุษย์ที่มันจะรับได้ คือถึงมันอาจจะเร็วขึ้นก็จริงครับ แต่เราก็ไม่รู้สึกนะครับผมร้อยต้นๆนะครับไป 90 กว่า 96 97 99 นะครับ สบายสบายโอเค ก็จะเป็น setting ถัดไปนะครับ ปรับกันสดๆเลยนะครับไป เป็นระดับ High นะครับ โอเค รอ restart เกมสักครู่ครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยกับ setting ระดับ High นะครับ ไป frame rate ก็ยังอยู่หลักร้อยนะครับ สบายสบาย นะผมเช็คอีกที ว่ามันเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะครับเปลี่ยนจริงนะนี่ memory กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับโอเค ไปครับขับรถกันเหมือนเดิม frame rate สบายสบาย94 นะครับ 97 99 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ CPU เนี่ยทำงานทุกตัวนะครับ ดูได้เลย แล้วก็จะมี RAM นะครับ ตอนนี้ใช้ไป 6,000 เมกะบิตนะครับครับ CPU อันแรกนะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ GPU ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ 80 แล้วก็ 76 ประมาณ 80 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 52 องศานะครับ ไปสบายๆครับ เล่นได้แบบหายห่วงเลยนี่ขนาดขับชนนู่นชนนี่ชนนั่นครับนะกวาดถนนสักหน่อย นะครับ ไปรถเลี้ยวยากมาก เพราะว่าล้อมันเสียไปข้างนึงแล้วมั้งเนี่ยนั่นไง 89 90 นะครับ frame rate ถือว่าทำได้โอเคเลย เอาวนกลับมาบ้านเหมือนเดิม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน setting กันสักหน่อยดีกว่า ก็จะเป็นในส่วนของ setting ระดับสูงสุดของเกม GTA นะครับ นี่ very high very high very high นะครับ reflection MSAA ปรับ สูงสุดแล้วเหรอเมื่อกี้ขนาดปรับสูงสุดนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้ อันนี้เปลี่ยนเป็น soft ไปนะครับ very high อันนี้ไม่ต้องเอา อันนี้โอเค นี่ระดับสูงสุดนะครับX16 ไปเลย ชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ รอ restart เกมสักครู่ โอเคครับ มาต่อกันเลยกับ Setting ระดับ Very High นะครับ มาให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง เข้ากราฟิกนะครับเลื่อนดูนี่ก็อันนี้ขนาด Very High ครับก็ยังกินไม่หมดเลยนะ นี่คือปรับสุดหมดเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ frame rate มาอยู่ที่ประมาณ 70 ต้นๆนะครับ 76 79 นะครับ ตอนนี้ การใช้งานของ GPU นะครับจะอยู่ที่ 84% แล้วก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ 54 นะครับ ไป ผมขับไปไหนวะเนี่ย นะครับ สบายสบายเฟรม 69 70 71 นะครับ ชิวๆเลย ไปครับ ครับ เฟรม 82 83 นะครับชนแม่งเลยหมันไส้หมันไส้ ไปครับไป 80 ต้นๆนะครับ ถือว่าสบายสบายเลยนะ ว้า โอ้ชนให้หมดนะครับป้าเอาโอ้ย ถอยไม่ได้ ไปครับ ผมว่าน่าจะทราบนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้ทั้ง3 setting นะครับ frame rate ไม่ต่ำกว่า 60 เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยกับเกม Rise of the Tomb Raider นะครับ Setting ก็จะเป็นระดับ Medium นะครับ เป็น preset ของมันนั่นเองตามนี้เลย โอเค ไปลุยกันเลยครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 47 51 นะครับ ถือว่ายังโอเค อยู่นะครับ
There's been some structural damage.
ตึ๊บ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 เอาของเต็ม
Battle certainly took its toll.
เฉย ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเห รอ
The city is still standing.
ไปครับไป 50 ต้นๆนะครับ 51 จากปะทะอีกแล้วหรือธนูอะไรเอ่ย skip ช่างหัวมันนะครับ โอ้ยมาถึงก็นะครับ เฟรมอยู่ที่ 50 นะครับยังถือว่าทำได้ดีนะครับผม สามช็อต โหยิง3ช็อตเลยครับโหดมากแต่ผมยิงไม่โดน โอ้โหธนูแทบหมดพระเจ้า ให้ตายเหอะ เอาโหซวยละซวยแล้วไม่โดนสักตัว สงสัยต้องใช้ลูกซอง หัวสั่นไปเซ่ มาอยู่ไหนเฟรม50นะครับตอนนี้สบายสบาย ตัวแห้งไปเลย ครับโอ้โห เฟรม 50 ต้นๆครับ ชิวๆครับนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่กินทรัพยากรของการ์ดจอและ CPU เยอะพอสมควรนะครับผม เกม Rise of the Tomb Raider นะครับ มา นั่นแหละ โอ้โห Take down นะครับ โอเค ไปกันเลย เสียงเกมจะดังไปป่าวะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยน setting กันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ setting ระดับ High โอเค ลุยกันเลย โอ้ย เอ้ย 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 เกือบโดน วันนี้จะยิงโดนไหมเนี่ย ลาล่า เอ้ย reload ก็ reload ช้า นะครับ เล็งแต่หัว เนี่ย มันหลอกผมอะ โอ้ย โอ้ย นะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 47 นะครับ ยังถือว่าโอเคอยู่นะ เปลี่ยนลูกซองกันครับ มา พร้อมแล้ว พร้อม พร้อมแล้ว มา มาสิ มาสิ โอ้ย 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 ใจเย็น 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 อย่าลุมดิ นะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ การทำงานของ GPU เนี่ย เด้งไปถึง 87% เลยนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 62 ครับ โอ้โห ถึงกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับ เฟรม 40
Almost there. The Chamber of Souls is through that gate. Just need to find another trebuchet.
ยังไม่รู้สึกคำว่ากระตุกเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยนะครับ Setting ต่อไปก็จะเป็นระดับ very high นะครับ เดี๋ยวดูกัน frame rate เหลือเท่าไหร่ ก็ยังอยู่ประมาณ 30 กว่าๆนะครับ ขึ้นมาเมื่อกี้ผมเห็นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 44 นะ 37 นะครับ ตอนนี้การทำงานของการ์ดจอเมื่อกี้ล่วงไปอยู่ที่ประมาณ 75 นะครับ ขึ้นตอนนี้มา 82 ครับอุณหภูมิอยู่ที่ 61 นะ
You don't have much time, Lara. You must reach the source before them.
ครับ การทำงานของ CPU นะครับ ครบ ทั้ง 12 thread นะครับผม
Get somewhere safe.
แล้วก็กิน ในส่วนของแรมเยอะขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ 9,700 นะครับ
You need us as much as we need you. We survive together or we die alone.
9,800 ถึงหมื่นเลยนะครับผม
Now go.
กินเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เกม Rise of the Tomb Raider นะครับ frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 43 44 ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไป เกือบนะครับ 45 นะครับ CPU ใช้ไปประมาณ 88% นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 65 อันนี้มั้ง ใช่ปะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่แหละ โอ้ น่าจะถึงแล้วมั้ง ไปครับไป อึ๊บ อึ๊บ อย่างกับลิง อึ๊บ อึ๊บ frame rate อยู่ที่ 50 นะครับ สบายสบายเลย ตึ๊บ กระโดด อึ๊บ แล้วก็ยิง อัพ ก็กลับไปที่เดิมนะครับ หมุนหันไปอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันดึงไม้ออก นั่นแหละ
That worked.
ครับ เรียบร้อย แล้วก็หมุนหมุน
Now to take out that gate.
หมุน frame rate ตอนนี้อยู่ที่ 51 นะครับ เตรียมตัวยิงได้เลย ฟาเรียโฮ น่าจะตรงละ โดนไหมน่ะ โดน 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 ครับ เมื่อไหร่จะเข้าฉากปะทะสักที ยิงอีกลูกนึง นั่นไง มีคนขัดขวางนะครับ เรียบร้อย
Almost through. Just one more shot.
นะครับ ไปฆ่ามันดีกว่า ไป ครับเฟรมร่วงมาอยู่ที่ประมาณ 35 36 นะครับ แล้วก็เด้งมาอยู่ที่ประมาณ 38 ครับ ยิง ปึ๊บ มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 ระเบิดไปซ้ายน้อง ปึ๊บ นะครับ วิ่ง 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 46 47 นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ชิวๆเลย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปฆ่ามันเสร็จ แล้วก็เจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับ ขึ้นไปแล้วล่ะ ตึ๊บ เอ้ย ไม่ what the fuck เอ้ย นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยกันนะครับ โอเคครับ มาเจอกันเลยกับเกม The Witcher Wild Hunter นะครับ Setting ผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะ ปรับกันให้ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็น Ultra อยู่ครับ เปลี่ยนเป็นระดับ Medium นะครับ โอเค ไปเลย frame rate ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 57 นะครับ 56 โอเค ไปครับ CPU โอ้ยวิ่ง 99% เลยนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยกับเกม The Witcher Wild Hunter นะครับ ในส่วนของ Setting เนี่ยเรามาดูกันว่าตอนนี้อยู่ Setting อะไรนะครับ เป็นระดับ Medium อยู่แล้วนะครับ มาลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ GPU วิ่งไปอยู่ที่ 90% เลยนะครับ 98 อุ้ยถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดึงการ์ดจอพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเข้าหาฉากปะทะกันเลย เจอ ต้องเจอ ต้องเจอ frame rate อยู่ที่ 52 นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เยอะใช่ไหม มาเลย มา มา อุ๊ย อุ๊ย อืมอืม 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 อืม อืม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 ตายแล้วหนึ่งนะครับ frame rate 58 นะครับ แทบตายแทบตาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมันกัดดูมันกัด นะครับ โอเคเปลี่ยน setting กันแป๊บนึงก็จะเป็นในส่วนของ High นะครับมา นี่ตั้งการ์ดรอเลย เอากันแล้วนะ ตายเฉยโอเคครับช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ เข้าฉากปะทะเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้นะครับรอฉากโหลดแป๊บหนึ่งมาลงเฟรมอยู่ที่ประมาณ40นะครับเก็บหมดครับช่วงนี้ของขาด มาถ้าตัวเดียวไหวบอกเลย มาเด้มาเด้ อะไรอ่ะ ไม่รู้ ครับ frame rate 40 ต้นๆนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ raw meat มาอีกหนึ่งแล้วพรุ่งนี้จะสะสม raw meat ครับ หนังกระต่ายครับไปโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยครับก็จะเป็นในส่วนของ setting ระดับสูงสุดระดับ ultra เดี๋ยวปรับยัง อีกทีเอาให้ชัวร์ โอเคปรับแล้วนะครับไป frame rate อยู่ที่30ต้นๆนะครับโอ้โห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 พอใจยังกัดพอใจยังกัดพอใจยัง30กว่าๆนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ shit นะครับค่อยๆใจเย็นๆตายอีกแล้วนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับโอเคครับเรามาลุยกันเลยกับเกม Dead by daylight นะครับ Setting ก็จะเป็นระดับปานกลางนะครับไปลุยกันเลยครับ Searching Frame Rate ตอนนี้ค้างอยู่ที่59นะครับผมเจอเฉย ยังไม่ทันทำอะไรเลยแต่ผมได้ยินคนถอนเสาอยู่นะครับนั่นไงหนึ่งเสาเสร็จไปแล้ว ช่างหัวมันปล่อยแล้วมันก็จะต้องไปปั่นไฟในบ้านไม่ใช่เว้ยโอ้โหผมคาดเดาผิดนะครับถอนเสามันเลยนะโย โอ้โหโอ้โหปั่นไฟกันดังขนาดนี้ไปไหน มันลงไปละ นึกว่าไม่เห็นเหรอ ขึ้นไปละ โอ้โหดูรอยวิ่งนี่ครับ เลือดเต็มไปหมดเลย มานี่เลย Come on baby เดินช้าจัง โอเคเจอแล้วครับ เรียบร้อยนะครับโอเคเปลี่ยน setting กันเลยก็จะเป็นระดับสูงนะครับ โย ไม่ต้องนอนแล้วไปลุกมานี่นะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ50ต้นๆนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับผม ดินไปเหอะมี iron grab 51ล่วงมา40กว่าๆบ้างนะครับยังถือว่าทำได้ดีนะครับผม ไปแขวนแล้วหนึ่งศพอยู่ไหนจ้ามาช่วยเพื่อนไหมได้ยินเสียงฮิวนี่ไงเล่าตะลุงตะลุง ตะลุงตะลุงตะลุง อย่า ช่างหัวมันมันลงไปช่วยเพื่อนแน่นอน นั่นไงแล้ว ไม่แทงให้เพื่อนเลยอ่ะรอยเท้า เอากันให้เต็มไปหมด มานี่ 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 เอา <laughs> สบายสบายเลยครับโอเคเปลี่ยน setting กันเลยก็จะเป็นในส่วนของระดับ ultra นะครับมาแบกแล้วก็ลงไปแขวนชั้นใต้ดินกันเลยไป หิวกันไปเลยครับไม่แคร์ frame rate อยู่ที่40กว่า39นะครับถือว่า chill อยู่นะ อะไรกันฮะ รักเพื่อนกันจริงๆนี่ไอ้เท่า ไอ้เท่าโหไม่โดนโดน stun ด้วยโหน้ำตาไหล เฟรม54มึงถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเค อ้าวฮิวเพื่อนเหรอไป หยิบ โอเคเดี๋ยวแขวนคนนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะครับสบายสบายครับผมใส่ Iron Grab มา เอาเดี๋ยวแทงไปเดี๋ยวแทงไปสิ ครับโอเค